การเดินหน้าการทำธุรกิจเพื่อที่จะมีการดูแลสร้างคนดีคนเก่งนะคะภายใต้การกำกับดูแลที่ดี ภายใต้หลักธรรมาภิบาลค่ะ โดยกลุ่มปตทได้จัดงาน PTT Group CG Day สองพันยี่สิบสี่ รวมพลังสร้างพลเมือง ซี จี รองรับการเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนค่ะ
กลุ่มปตท.ร่วมแสดงพลังขับเคลื่อนธุรกิจโดยหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดี ในงาน PTT Group CG Day สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ สิบหก ภายใต้แนวคิด ซี จี Citizen Sustainability Connect เปิดกว้างเชื่อมโยงโปร่งใส มุ่งสร้างความเข้มแข็งจากภายใน ส่งเสริมบุคลากรในกลุ่มปตท.ให้ยึดมั่นในหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดี มีธรรมาภิบาล ปฏิบัติงานด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ควบคู่กับการคำนึงถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่ายอย่างสมดุล พร้อมรองรับการเปลี่ยนแปลงและความท้าทาย ทั้งจากภายในและภายนอก โดยมีพนักงานเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กร ให้เติบโตผ่าน สาม กลยุทธ์ Alliance รวมพลังเสริมศักยภาพ ส่อหาความร่วมมือเพื่อองค์กรที่แข็งแกร่ง Agility เรียนรู้สิ่งใหม่ พร้อมรับความท้าทายในภาวะที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว Admirable คำนึงถึงส่วนรวม สร้างสมดุลทุกมิติ นำแนวคิดเรื่องความยั่งยืนมาใช้ในทุกบริบทของธุรกิจ ภายในงานมีเวทีเสวนาจาก ซี อี โอ กลุ่มปตท. เจ็ด บริษัท นำโดยดร.คงกระพันธ์ อินทรแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พร้อมด้วยผู้บริหารบริษัทในกลุ่มปตท.ประกอบด้วย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือ พี ที ที อี พี บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน หรือ ท็อป บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน หรือ ไอ อาร์ พี ซี บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ จี ซี บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน หรือ จี พี เอส ซี และบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ โอ อาร์ ร่วมแสดงวิสัยทัศน์แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างกันภายในกลุ่มปตท.โดยปตท.สผ.ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการสำรวจและผลิตปิโตรเลียม พร้อมขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน มุ่งสู่การเป็นองค์กรคาร์บอนต่ำ เพื่อตอบสนองความต้องการพลังงานที่เปลี่ยนแปลงไปของโลก จี ซี ผู้นำธุรกิจเคมีภัณฑ์ระดับโลก มุ่งสร้างสรรค์นวัตกรรมพลาสติกและเคมีภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูง และคาร์บอนต่ำ ตอบโจทย์เมกะเทรนด์โลก ไทยออยล์นำเทคโนโลยีดิจิทัลและการจัดการข้อมูลมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด พร้อมกำกับดูแลการใช้ข้อมูลให้โปร่งใส มีประสิทธิภาพ และบริหารความเสี่ยงด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ ไอ อาร์ พี ซี ได้จัดตั้งศูนย์นวัตกรรม ไอ อาร์ พี ซี ไอ อาร์ พี ซี Innovation Center เพื่อเป็นแหล่งผลิต คิดค้นนวัตกรรม และพัฒนาผลิตภัณฑ์ควบคู่ไปกับการส่งเสริมความยั่งยืน จี พี เอส ซี มุ่งมั่นในการเป็นแกนนำนวัตกรรมธุรกิจไฟฟ้ากลุ่มปตท โดยได้ขยายการผลิตไฟฟ้าใน หก ประเทศทั่วโลก ได้แก่ ไทย อินเดีย ไต้หวัน สหรัฐอเมริกา จีน และลาว ติดหนึ่งในสามผู้นำด้านพลังงานสะอาดของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และ โอ อาร์ ดำเนินธุรกิจโดยมุ่งสร้างความแข็งแกร่งให้ธุรกิจน้ำมันและธุรกิจค้าปลีก ให้ความสำคัญกับการส่งต่อคุณค่าและสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดีย ไปยังผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างเท่าเทียมตามหลัก ซี จี นอกจากนี้มีการบรรยายพิเศษในหัวข้อ Transformative ซี จี for Net Zero โดยคุณกุลเวชเจนวัฒนวิทย์ กรรมการผู้อำนวยการสมาคมส่งเสริมสถาบันกรรมการบริษัทไทย หรือ ไอ โอ ดี งาน PTT Group CG Day สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้นในรูปแบบไฮบริด เพื่อตอบสนองต่อรูปแบบการทำงานในปัจจุบัน โดยมีผู้ร่วมงานณห้อง Synergy Hall ศูนย์ Energy Complex และมีผู้ร่วมงานผ่านระบบออนไลน์จากทั่วประเทศจำนวนกว่า หนึ่งพัน คน มีการจัดนิทรรศการสร้างความตระหนักรู้ด้านการกำกับดูแลกิจการที่ดี แก่ผู้บริหาร พนักงาน คู่ค้า ลูกค้า แขกรับเชิญจากหน่วยงานต่างๆ รวมไปถึงกิจกรรมร่วมสนุกเล่นเกมรับรางวัล
เป็นเรื่องดีนะครับที่องค์กรใหญ่อย่าง PTT Group นะครับซึ่งมีบริษัทขนาดใหญ่ในเครือเยอะเลยนะครับให้ความสำคัญกับเรื่องของ ซี จี แล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วยนะครับ